ต่อไปวิดีโอของระดับชั้นม.ต้นนะคะ นี่สร้างสรรค์นะ เด็กสร้างสรรค์ โอ้ นะคะ นี่ล่ะของ 1/3 นะคะ ห้องภาษาอังกฤษ หนูจะเป็นเด็กดี สัญญากับคุณครู จะเป็นเด็กดี ต่อสังคม นะคะ ต่อไป 1/4 สร้างสรรค์เช่นเดียวกัน ดู โอ้ คือต้องบอกว่าสวยมากเลย นะคะ แต่ละห้อง 1/3 นี่ก็สวยได้รับกันเนาะเป็นคู่ 1/4 ก็คู่นะคะ 1/6 1/6 พานสร้างสรรค์นะประกวดพานสร้างสรรค์ แล้วก็ 1/7 สวยงาม ดูสิ นี่ 1/7 นะคะ สวย ต่อไป 1/8 ก็สร้างสรรค์เช่นเดียวกัน นะคะ จริงๆต้องวางคู่กันน่ะ เราก็ดู แต่วางแบบนี้ก็เลยถ่ายยากหน่อย ต่อไปพี่น้อง 2/2 ฝั่งนี้น่าจะเป็นสร้างสรรค์หมดเลยนะ 2/2 นะคะ เอาเสื้อนักเรียนหญิงและนักเรียนชาย โอ้ น่ารักมากเลยนี่ นะคะ เสื้อนักเรียนหญิงนักเรียนชายพานดอกไม้ธูปเทียน โอ้ยสร้างสรรค์จริงๆ เอา 2/2 ต่อไปก็ 2/4 นะคะ 2/4 คืออะไรอะ โชครถเหรอ สร้างสรรค์ แล้วก็มีดอกไม้ด้วย โอ้ น่ารัก กิ๊บเก๋ยูเรกามากเลย <laughs> ถัดไป 2/5 นี่ก็สร้างสรรค์ มีอะไรบ้างอะ กลไกจักร เอามาวาง ตรงนี้ดอกไม้ ผู้หญิงก็ตุ๊กตา
แพงดอกมะเขือไม่เห็น มีไหม
2/6 สร้างสรรค์
ถ้าไม่มีนี่จะได้สักคะแนนไหมเนี่ย
2/7 สร้างสรรค์
ถ้าไม่มีให้5นะ
<laughs> ลอตเตอรี่ โอเค 2/3/1 สร้างสรรค์ 3/1 3/3 โอเค โอ้ เหมือนภูเขาทองเลย สวยนะ โอเคค่ะ อันนี้จบการสร้างสรรค์เนาะ